สบายดีพี่น้องสบายดี วันนี้ลุงพลมา ย่างรอสวนพี่น้องชาวม้งอีกแล้วพี่น้อง ซื้อผักมาซื้อผักนำพี่น้องชาวม้ง โอ้ยบักซาลีเพิ่นบ่ลกก็บ่เนี่ยบ่ปิดก็บ่เนี่ย สาลีพลังกัน เขา ปลูกกล้วยเลี้ยงสัตว์เขางามขนาด
เพราะว่าตอนแท็กไปบอกเรานะ I am a woman, okay? I cannot look
อันนี้คนม้งปลูกเขา
thing you gonna okay to out in the car for me?
ผักขาย
Yeah, sure, I can put in the car for you.
พากันมาหายางลอก ซื้อผักพี่น้อง
เอาลูกผู้ชาย
อ้าว
ลูกผู้ชายหิวหัก
ซื้อได้ตรงหนึ่ง ไปเฮ็ดซุป ไปเดี๋ยว จะมาซื้อผัก เดี๋ยวขอ ขอไม่น้อยขอมันก็จะ
โอ้เฮือนภาษีก็มีเนี่ย
ไปปลูก มีวะ
อีต้า
ไปปลูกอยู่หน้าบ้าน
Or later I go pick you a new one.
ขาย
Don't worry.
กินวะ
มักสู้ก็มีแต่ได้ไหน ไม่ยังกิน บางอย่างก็กินได้ปะ
เด้หมักซาลีปะ
บางอย่าง
Hello.
เคยเห็นเขา
สบายดี
งาม
Every time you always take picture.
เนี่ย
ยูทูบเบอร์
มันเห่าอ่ะเนี่ยนะ
อ๋อ
เออมันเก๋แล้วเด้อ
แกแล้ววะ
ว่า
เก๋แล้วเด้อ เอาไปเฮ็ดข้าวเกรียบเอาไปเฮ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เพชรกิฟสลี
เอาไปเฮ็ด
Bonnie, get it.
เอา pancake, that's it in English. I don't know ภาษาลาว
โอ้
เขาเห็ดกิฟส
but
เห็น
ลี
you make pancake.
แพนเค้ก โอ้
สลีนะ
Yeah,
ให้กิน
those old corn.
เห็ดเผาด้วย ละกันนะ
You go like that and then mix with some of the rice,
เดี๋ยวซื้อไหมเดี๋ยว ซื้อมาต้ม อยู่
sticky rice,
ปรุงลวก
and then make pancake.
Yeah, you can do that.
Yeah, that's all I can tell.
ขัวใส่ บัตเตอร์กับ
Can I try one,
เกแล้ววะ
Oh, yes.
please?
I have a napkin ready.
อะไร
มึงอื้อไหน
ต้มกินเดี๋ยวนี้หรือว่าน่ะฮะ
มึงอื้อเกนะ
ต้มให้กิน
ต้มให้กินบ่บ่ได้ขายบ่
ต้มกินนี่นะมักอันนี้นะ เจ
Thank you, Bon.
ก็เก
ขายก็ขาย กินก็กิน
เข้ามาถึง2 ดอนมา2 ดอน
อันนี้ก็เกแล้วสบองมึงอื้อจ้ะนะ
ต้มกินเดี๋ยวนี้แล้ว
เออมันอื้อบอ
คักที่เจ้าเห็นเลย
มันเก๋แล้วมันบอ
Is it
มันเก๋น้อยนึงเลยมาทำเก๋ๆเลย
rice?
ตัว yellow นั่นน่ะมันเก๋แล้ว
Oh, the yellow
เออ
young. Okay. No, you can make sweet, right? Sweet
ไปเบิ่งเท่านั้นดูเป็นอะไร
dessert.
หนอหมอหมอหมอเข้านอนก็เหรอ
เดี๋ยวเขาก็เขาเจ้าอันนั้นแหละแจง
เอ๊ะเขาเจ้าคุดเรามันเผานะเขาคอยสิคุดกัน
เนี่ยมันเผา
โอ้คุณแล้ว
โอ้มันเผา
คอยปลูกแตกเถิบปุยุปะยะยกได้ไปเลย
นี่เราได้กินแล้วจ้า
ยังว่าเนาะ
เอาอันส่วนอีตาเตียอีตานันเนี่ยสนะเขายังบ่เห็นเลยจักเทื่อ
เราเสีย
หืม
เดี๋ยวเสีย
อ๋อ
ที่อะไร
อีตาเตียหนึ่งหั่นนะอีตาเตียอัน มันมีตาเตียหนึ่งก็ที่ที่ลายๆนะโอ้
โอ้เขาเจ้าอยู่มองนึงเราไปขายอยู่วัดนะ
อืม
เขาเห็นอยู่มองนึงเขา
เด้อยู่พุ่นเด้กูไปแวอยู่พุ่น
โอ้เราไปอยู่นี่หวะมันเผานั้นขายถุงมาได้
ได้
นี่หวะ จุกไรตุ
ห้า
ห้า ห้าดอน
มันเท่าก็มีเด้อ
คอยสิไปลุกของคอยก็นั่ง
พอได้กินแล้วได้ทุกคน เนาะลกปอกแป๊กเนาะ
หวานอยู่ไป ยัง
Very, very sweet. Yeah.
สวีท
Yeah.
Yes sweet
อันนี้อะไร
Saron.
อ๋อ
2 ดอล
3 ดอน
3 ดอลโอ้
สามอ๋อ
3 ดอล
ไป
คือ
คันสวีทโพเทโต้เขาเจ้าเอิญมันเป็นมันแก้วไหน
Sweet potato กับมันแก้ว
เข้าฟาร์มพี่น้องชาวม้งอยู่นะพี่น้อง เพิ่นเก็บมาบักหลาย
Ooh, lots of that veggies over here quite nice. Corn. How much is corn?
Sorry?
How much buy?
หมากใหญ่ขนาดนั้น
I'll pay you in one time. เก็บปลาตู้เย็นมาใส่
Yeah.
โอ้ my god ผักถามพี่เซอร์แอนเซอร์จะคน
แม่นะป้านะ
How much is this one?
เดียว
$2.
เออเขียนพอจะให้ไอพรเดียวขี่รถมาคนเดียวอยู่แคมปิ้งนู่นนะป้าให้เขายกขึ้นกดรถให้
คอยว่าคนโทษแม่ ยังว่าถามไปบนปากจะคน
Take one of this.
โอ
เนาะ
้
You
ปานมันแทบไปมูแค่มันออกมือเช้าวันเช้าเนาะแทบเข้าไปมันก็ต้มมาต้มมาแล้วมันเอามาเอาก็ได้มันก็ไปนี่นะ ใจเราย้อน
พูนผู้เจ้าเพิ่นเก็บผักอยู่ เจ้าของเพิ่น
ใหญ่แต่ว่าราคาถูก แต่ว่าอยู่ใกล้มันไม่ลาย
เขามาเบิ่งเด้อ บ่เหยียบดอก โอ้ฟาร์มมันมึง เมื่อคืนนี่มันเย็นเนาะ
Yeah, หนาวอะไรไม่ได้กะกับมื้อนี้ก็ยังหนาวอยู่นะ
บ่เป็นหยังที่ผักเจ้าบ่ได้ยุบบ่
บ่ได้เป็นหยัง
โอ้ เดี๋ยวผักอีตูเพิ่น โอ้ย ผักอีตูเพิ่น มันออกดอกไปแล้วผักอีตูนะ โอ้ยผักอันนี้ไปเฮ็ดส้มแซ่บเด้นี่ ประกาศอะ ขาย2 ดอล
ป้าป้ามานี่
ใช่ ฮะ
100คนนี่มีแต่ผู้เดียวซื้อนะ
แม่นะโอ้
แค่นะ
เขาจะบูจักซื่อๆเขาจะฮู้เขาจะอยากได้เรา
ที่ว่า แค่นี้ได้ ภูมิใจจังไดนั่นน่ะ100คนนี่ผู้เดียวซื้อเท่านั้นนะ
อ๋อมีหลายคนเขาเจ้าอยากได้อยู่
Yeah.
เจ้าผู้เดียว
มีอีหยังไง
โอ้กองผักอันนั้นเจ้าหันเก๋บ่ล่ะออกดอกเรื่องบ่ล่ะ
อันนั้นมักเพชรนะสะอ่อนเนาะนี่นะ มักเพชรมักถั่ว
มักผักขาดตัวนั่นน่ะสีเหลืองๆนั่นนะ
อ๋อ
บ่หอเห็ดส้มมันเก๋
ผักคาดวะ
อือหือ
เออเจ้าก็เก็บขายวะ
ดอกผักเลย อ๋อ
นี่เขาก็ขายคือกัน
บ่ ยางไปเบิ่งได้บ่
ได้
ผักอีตูจะมีว่าผักอีตูเจ้า
ดอกผักเจ้าเด็กขาย
อีตูก็เกหมดแล้วเด้นั่น
บ่อาย
เก็บไปแล้ว
เลย นี่ล่ะ
ไปดูบ่มีวะซั่น อันนี้มักเดือยเด้นี่น่ะ
ดอกผักกาดเจ้าเด็ก
อู้มักเดือยได้นะเนาะ
บ่หอขายวะน่ะ
เออต้นมะเดื่อยนะ
ไอ้คือกัน
ไปเก็บขายให้เราแม่เราเสียไปดองนะ
เดี๋ยวไปดอกไปซุ่ม
เออเพชรส้มเก็บได้บ่นี่นะ
แซ่บเหรอ มา ไปดอกไปซุ่มแซ่บเหรอ
เก็บได้บ่
ฮะ
เก็บได้บ่
ประกาศ
เก็บเองได้บ่หรือจะสิเก็บให้
จะเด้อเมียอยู่นั่นบอกเราเก็บให้
ให้เมียเจ้านะ เมียเจ้านี่อยู่ไหน
พอเราเก็บมาเก็บอยู่
โอ้
แล้วก็เจ้าคือมาหกเก็บ
เอา
โอ้มักเดือยเด้อนี่เด้อ
เออมาบอกเมียจะดูหรือว่าจะให้เราเก็บเองแล้วจะอะไรเงินเอาเลย
มักบวบอีหยังก็เก็บได้หมดบ่
แต่เราเมียเจ้า ไอ้ตัวนี้รอดมาทำจะได้มาทำอย่าง
โอ้เขาจะเอาผักคาดนำก่อน I want some here.
เอ๊ะผักอีตูเราเนาะ ก็บ่งามปีนี้
อันนี้เนี่ยนี่นะไอ้นวลนะไอ้เซ้งเป็นกุ้งให้ลูกให้กินเอามาบอกไปเก็บเอามันลายกัน
มันลายโหด
โอ้ต้นมะแข้งเด้นี่นะ
ลอยมาก็ไล่ไล่เด้ ปีนี้นะไล่กันเดียว
เดี๋ยวเรายังบ่เฮ็ด
ไปตอนมันงาม เจ้าบ่ไปนะวัน
แม่เมียไปเก็บให้
เออ
กัดนะ
ประกาศ
โอ้ยต้นมะแข้งแล้วเลย
เจ้ามาอยู่สุดท้ายหมู่เนาะ
โอ้พ่อเขาห้ากันให้
ถ้าก็จะปีนี้หวะ
ยา เขาเจ้าเฮ็ด
โอ้หากมาเฮ็ด
เขาเจ้าเฮ็ดบอลดีกว่าแต่นะ
เออโอ้ยมา
ไอ้อัน
เรือ
บอลสุดท้าย
ที่ไอ้นี่หัวเราก็อยู่พุ่น
เรือเรือ แม่นะเรือที่บอลพอดีเนี่ยเอาก็จำเป็นได้ไหมล่ะ
ป่านนี้ยังงามเนาะ
เยียกเห็ด
เรียกบักเพชร
เอาแต่ซ้อมมันเด้อ
คือกันแต่ว่า อยู่พูดทาง
แล้วคนฮอด
ดีเลยเนี่ย
คนฮอดไว้มันเจ้ามาอยู่ให้มันได้เลย
โอ้อยู่นี่ก็มียุงก็นี่นะ
โอ
ยุงก็ห้ลายได้เลยนี่
มันนี่อากาศเย็น
เพราะว่าฟ้าหุ้มนี่
เนี่ยมื้อนี้มีลงซื่อๆหน่อยหนึ่ง
มีลม
ธรรมดานี่ยุง
เจงก็บอกเราเลยว่าจะเอาแบบใด
อ่ะนางขายให้นี่แหละ อันนั้นนะจัดผักนี่เหรอหมัก
โอเค
โอ้ยบักเพชรเจ้าน่ะสอนเนาะ
เอาเก็บกระเจ้า
สอนยำๆอยู่เพชรเจ้า เพชรขนาดเด้เพชรนี่นะ
เพชรพิลึกมาเพชรอ่ะ
เพชรขนาดโลดบักนี่นะ
ใช่
เคยซื้อไปกินแล้ว
ยาเพชรนะ
เพชรขนาดเลย
ยังบ่กล้ากินนะเขานะ
เพชรขี้หนู
เพชรพิลึกมาเพชรนี่ เขาก็ยังยอม ขนาดนี้บดซุกดีดีเลย
เออ
เนี่ย เพชรแห้งเนี่ย
บักเครือพ่วงนี่ บักแข้ง
อันนั้นเก็บผักคาดได้บ่ เก็บผักคาดได้บ่ You want that one? Yeah, I want that one. Where are you? I don't have paprika.
เก็บผักไหม
ยอดอากาศ
สิไป
เอาไปดอง
เอ็ดสม
โอ้เรามีฮักสีนะปลาหลอก
ไปเอาแม่ปักสี
อ๋อเอาเห็ดออมเหรอ
เวียดพันป่ากิน
อืม
อีตูบ่เอาบ่ปักอีตู
โอ้ยมีเราได้ของเฮา
ใส่ ธงเมียน
อืม
มันไก่โพดผู้ใดเกิดย่างมาบ่ถึงเลย <laughs> เราก็เลยบ่ได้ขายเราดี ก็คือสมัยมันอยู่ไกลอยู่หันผู้ใดมากก็ อันนี้น้อยอันนี้ก็ มาสมัครอยู่
ซื้อกันใบมันไปแก้มบ่แซ่บแม่บอกปลามันแก่ล่ะ
ยอดนะ
ถ้ามักง่ายๆก็บ่มักข้างใน
แก่แล้วแซ่บ
ว่าจะ
ฮะ
กินแล้วนะ
เออเป็นกินก็ว่า แต่ว่าบอกบัว
ขายหน่อยมาหน่อย
ให้จ่อย
ไปขาย
โอ้ยมักบวบ ตัวยำยาง มักบวบพี่น้อง
ข้าวหงหักอยู่ดิเด็ก
พูดเข้าไปไว
Here every day? Every day you work? Oh, no more work. Oh, okay, but you're over here every day.
เจ้ามันเก็บผักซี่
Oh, that's good then.
สีเหล้า
Wow, I didn't know that. <laughs> You retire already.
ตัวนี่ซอยยำยางตัว ตำแซ่บได้หรอกตัวนี่ ก็
Look at her, she almost 70, but still healthy. She almost 70 lah. Now retire already.
<laughs>
ก็ได้เข้าเนาะ
บ่ได้แก่เนาะ
Yeah, Saturday holiday.
ถ้าจะมีไล่ไปโลด
โอ้บักเดือยนี่ เราจะได้เก็บอยู่บ่ปีนี้บักเดือยเราเนี่ย
มักเดือยนี่
จะได้เก็บอยู่บ่
เขานั้นเลยเด้เขาหักต้มขายโลด
ตัวเนี่ยมันเป็นตัวคือวัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ไป
มันน้อยยาวหลายแล้วก็เป็นสุด
โอ้ยสะอ่อนมักเพชรพี่น้อง เพชรนี่งามงาม
นายเติบเลยเราปลูก
ไป let's go
คืออหย่างละ
ไปต่อ
นั่นเอง
บักเดือยเจ้าสิได้เก็บอยู่บ่ปีนี้นะบักเดือยเจ้านี่นะ
เออเก็บอยู่
จะได้เก็บอยู่อ่ะ
Yeah, อีก2 ปี 3 ปีนี่
โอ้บ่ได้จะจองเบี้ยโทษจะก็ไปครัวกินเด้
ได้
ร้านซอยทำนี่นะนี่เก็บมักเพชรซอยเพชร แทน กูจับ จะมันงามนี่นะ I want this one.
Yeah, สู้ๆสู้ๆสู้ๆแต่หากบ่สู้เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดหรอ
บ่
เพชรดีแล้วเพชรโคตรเจ็บคอ
Yeah พอได้กินนะคันสิเว้า
เออมักเพชร
เนี่ยลองเบิ่งก็ได้ซิมเบิ่งก็ได้คันเผ็ด
สีม่วงพี่น้อง
ชิมเบิ่งว่าซั่น